สวัสดีค่ะ วันนี้มากันที่ EP 11 ค่ะ ข้าวผัดแหนมยามดึกเมนูที่หิวหิวดึกดึกหิวหิวแล้วอยากกินก็เดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นไปซื้อแหนมมาได้นะคะ มาทำเป็นข้าวผัดได้เลย มาเชฟจ๋าก็จะมาลองทำข้าวผัดแหนมหลังเที่ยงคืน ดูว่าหน้าตารสชาติจะเขาเรียกอะไรกินแล้วอิ่มนอนหลับสบายไหมวัตถุดิบวันนี้ที่มีนะคะ ก็จะมีเป็นแหนมแท่งแหนมแท่งอันนี้ไปซื้อมาจากตลาดสดนะคะ เป็นแหนมแท่งที่เขาห่อใบตองแต่แกะใบตองออกแล้วนะ แล้วก็ขิงสดหอมแดงพริกขี้หนูสวนต้นหอมแตงกวานี่สำหรับเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็มะนาวไว้บีบตอนที่ข้าวผัดเสร็จแล้วเปรี้ยวๆร้อนๆนะโอ้โหเด็ดมากเลย แล้วก็มีเครื่องเคียงอีกตัวหนึ่งก็คือถั่วลิสงทอด อันนี้แบบว่ากินกับข้าวผัดแหนมนี่ perfect สุดเลยนะคะ น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็ข้าวสวยอ่ะมาเราจะมาเริ่มทำข้าวผัดแหนมเมนูหลังเที่ยงคืนกันค่ะ
A few moments later.
อันดับแรกเลยนะคะ เราก็หั่นหอมแดงก่อนเลยเนี่ยหอมแดงไทยนะที่ใช้วันนี้ปอกเปลือกค่ะ ลวง ปอกเปลือกให้สะอาดๆนะคะ ว่าทำข้าวผัด ใครชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรอะถึงพริกถึงเครื่องนะก็ใส่มันได้เลยหอมแดงอันนี้นะคะ มันจะมีอะไรเขม่าดำๆเนี่ยติดอยู่ข้างในแล้วก็เอากระดาษเช็ดออกได้นะคะ จะบอกว่าปอกหอมแดงทีไรน้ำตาไหลทุกที นี่ยังไม่ซอยเลยเนี่ยน้ำตาก็ไหลแล้วอะบอกเทคนิคการที่จะปอกหอมแดงไม่ให้น้ำตาไหลนะคะอันนี้ มีคนบอกต่อๆกันมาก็คือ เอาหอมเนี่ยไปจุ่มน้ำก่อน จุ่มในน้ำเปล่า พอจุ่มน้ำเปล่าเสร็จแล้วค่อยเอามาซอย เพราะว่า ตัวหอมแดงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกความฟุ้งกระจายอ่ะ พอมันโดนน้ำอะความฟุ้งมันจะไม่ฟุ้งขึ้น มันก็เลยทำให้น้ำตาลไม่ไหล แต่เชฟจ๋าก็ลองมาทุกวิธีแล้วค่ะ ก็ยังน้ำตาไหลอยู่นะคะหอมแดงซอยไปเลยดีกว่า
A few moments later.
โอเคหอมแดงเสร็จวางไว้ข้างเขียงก่อน ต่อไปก็จะเป็นขิง ข้าวผัดแหนมเนี่ยต้องมีขิงนะ ขิงนี่คือเป็นตัวที่เขาเรียกอะไรเดียความเผ็ดร้อนของขิงเมื่อมาโดนกับความเปรี้ยวของแหนม มันก็จะทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็น กลิ่นเฉพาะที่มันเป็นของคู่กันอ่ะกินขิงกินกับไส้กรอกอีสาน กินแหนมก็กินกับขิงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของคู่กันเลยนะ ใครชอบก็ใส่เยอะได้นะคะ ก็จะเอามา สไลด์เป็นเส้นๆดีกว่านี้ แล้วก็มาซอยเป็นเส้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงก็คือพริก ขี้หนูสวน วันนี้เลือกมาแบบเม็ดอวบๆมากเราก็จะซอยใส่ลงไปด้วยเพื่อความเขาเรียกอะไรหลังเที่ยงคืนนะมันต้องกินอะไรที่แบบว่าจี๊ดๆอ่ะกินแล้วตื่นอะไรอย่างเงี้ยกินแล้วต้องหาอะไรกินต่อ กินแล้วก็ต้องหาของหวานเข้าไปในปากอีก นะเสร็จแล้วก็ต้นหอมมาเราลืมต้นหอมไปต้นเดียว ต้นหอมนี่ก็เป็นหนึ่งในผักที่เวลาทำข้าวผัดแล้วแบบขาดไม่ได้ ชูมันก็เลยเป็นตัว ชูโรงของข้าวผัดเหมือนกันนะต้นหอมเนี่ย ต่อไปก็เป็นการหั่นแหนม แหนมอันนี้ก็คือจะสไลด์ไปเลย พริกในแหนมก็ใส่ไปด้วย เสร็จในการหั่น เครื่องเคียง เราก็มาเปิดกระทะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะน้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะแต่จริงๆจะบอกว่าข้าวผัดแหนมนะ ผัดกี่ครั้งก็ติดกระทะทุกครั้งใช่อันนี้คือเรื่องจริงคนผัดข้าวผัดแหนมเนี่ยจะต้องมีเทคนิคในการทำให้ข้าวผัดแหนมไม่ติดกระทะก็คือจะต้องเปิดไฟให้ร้อนร้อนมากๆแล้วก็กลั้วน้ำมันนะคะให้รอบกระทะแบบนี้ แล้วเดี๋ยว ตัวแหนมเพราะว่าข้าวผัดแหนมทำไมถึงติดกระทะรู้ป่ะเพราะว่ามันไม่มีไข่มันไม่มีไข่เป็นตัวช่วยที่จะให้ อะไรให้ความลื่นของกระทะนะคะ ข้าวเนี่ยมันก็จะติดกระทะง่าย นี่เราก็จะกลั้วน้ำมันไปเรื่อย นี่คือข้าวสวยหอมมะลิที่เราจะใช้ในการทำข้าวผัดแหนม เราก็จะใส่ตัวหอมแดงก่อนนี่ยก แบบนี้ดีกว่าไม่ยกดีกว่า ใส่หอมแดงลงไปก่อน แล้วก็ขิง แล้วเดี๋ยวนี้ไว้แต่งหน้าข้างบนนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่แหนม ใส่แหนมลงไปผัด จี่กระทะได้ที่แล้วคราวนี้เราใส่ข้าว โอเค พอเราบี้ข้าวได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงนะ เราต้องให้ข้าวมันแตกตัวดีก่อน น้ำตาลนะคะ1ช้อน น้ำปลา ช้อนนิดๆ โอเคเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะใส่ ต้นหอมแล้วก็พริก ลงไปผัดด้วยโอ้ แบบ เมนูนี้
A few moments later.
เสร็จแล้วก็ เราก็จะเอาขิงใช่ไหม ขิงวางเป็นเครื่องเคียง เดี๋ยวเพิ่มหอมแดงไปอีกนิดนึง แล้วก็พริกขี้หนูพริกขี้หนูนี่ใส่เป็นเม็ดเลยใครอยากกินเพิ่มก็ได้นะ แตง นี่การหั่นสไตล์เชฟ ก็จะประมาณนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาว ชอบเปรี้ยวก็วางเข้าไปแล้วก็ต้นหอมท่อน เครื่องเยอะเนาะ ยังค่ะคุณยังไม่จบค่ะ เข้าไปอีก เคี้ยวกันให้กรุบกรับกรุบกรับทั้งคืนเลยเอาดิ แล้วชอบกินตอนที่แบบน้ำมะนาวเปรี้ยวๆไว้นะ เอาแล้วนะ เด็ดสุดซอย ต้องกินแบบนี้ต้องเจอแบบนี้แล้วคุณจะรู้ว่าหลังเที่ยงคืนคุณไม่ธรรมดา โอเคค่ะ EP 11 ข้าวผัดแหนมหลังเที่ยงคืน ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม กินต่อแล้วค่ะ